ผมเรียนท่านผู้ชมก็เรียนหุ้นส่วนนะภาพรวมของโลกแล้วก็ภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้ยังคงไม่ดีขึ้นนะครับ ผมประเมินในเชิงสถิติวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้น เก้าถึงสิบ ล้านคนโดยประมาณในเชิงสถิติที่ผมประเมินขึ้นเองนะ ในขณะเดียวกันจะหนักขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนามิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนี้ก็หนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งทะลุสิบล้านเป็น สิบจุดห้า ล้านไปแล้ว นะครับตายก็เป็น ห้าแสน จุดต่ำสุดมาถึงจุดสูงสุดมาถึงหรือยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเชิงสถิติมันจะต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจเป็นเกมระหว่างมหาอำนาจซึ่งสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับใช้สงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัส สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น สถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็เหตุการณ์ความตึงเครียด ระหว่างตะวันออกกลางกับสหรัฐอเมริกามาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้ ปรากฏว่าสภาประชาชนจีนไฟเขียวนะครับบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงสหรัฐเริ่มกระบวนการถอด สถานะพิเศษทันที นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสภาประชาชน จีนนะครับลงมติผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่เพื่อบังคับใช้กับฮ่องกงแล้วซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวิถีชีวิตของชาวฮ่องกงนับตั้งแต่อดีตอาณานิคมอังกฤษแห่งนี้ถูกส่ง สู่อ้อมกอดจีนเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาขณะที่สหรัฐอเมริกาเริ่มกระบวนการ นะครับถอดถอนสถานะพิเศษของฮ่องกงโดยยังคงระงับการส่งออกอาวุธและจำกัดการเข้าถึง ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในเทคโนโลยีขั้นสูงฮะซึ่ง สหรัฐอเมริกายังออกกฎหมายฮะ เพื่อแทรกแซงกิจการภายในของฮ่องกงด้วยนะครับ ที่จะเล่นงานคว่ำบาตรฮ่องกง นะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเมื่อจีนไม่ยอมนะครับเล่นงานฮ่องกง คนที่เดือดร้อนที่สุดไม่ใช่ผู้ชุมนุมฮะคนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนที่อยู่ในฮ่องกง เรื่องของฮ่องกงเป็นบทเรียนที่ดีที่คนไทยควรจะรู้ควรจะเข้าใจฮะ สุดท้ายมหาอำนาจใช้ฮ่องกงเป็นเพียงเครื่องมือในการต่อสู้กับจีนเมื่อจีนไม่ยอมสุดท้ายคนที่ทุกข์ระทมที่สุดไม่ใช่จีนไม่ใช่สหรัฐอเมริกาแต่คนทุกข์ระทมที่สุดกลับกลายเป็นคนในฮ่องกงนั่นเองซึ่งจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจในฮ่องกงนะครับอย่างเต็มรูปแบบหลังจากนี้ในเชิงการสังเคราะห์และผู้ชมคอยดูให้ดีแล้วกันนะครับ ในขณะที่จีนนะครับเล็งจำกัดการออกวีซ่าแก่บุคคลชั่วร้ายสหรัฐอเมริกา นะครับจากข้อพิพาทประเด็นในฮ่องกงนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าปักกิ่งเตรียมออกงดออกวีซ่านะครับบุคคลสหรัฐอเมริกาที่มีพฤติกรรมเลวร้ายในประเด็นต่างๆเกี่ยวข้องกับฮ่องกง ตอบโต้กรณีที่สหรัฐอเมริกาออกมาตรการการคว่ำบาตรนะครับของจีนที่พวกเขาเล็งเห็นว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับความพยายามจำกัดสิทธิเสรีภาพบนฮ่องกงนะครับหมายความว่าสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงกิจการภายในในฮ่องกงนะตอนนี้จีนก็เอาบ้างนะฮะด้วยวิธีการถอนวีซ่าเลย นะครับคนละหมัดเอาไว้ง่าย นะครับการแทรกแซงกิจการภายในฮ่องกงฮ่องกงยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญนะสหรัฐอเมริกาใช้หลักการแบ่งแยกและปกครองแบ่งแยกฮ่องกงแบ่งแยกซินเจียงแบ่งแยกไต้หวันออกจากจีนนะครับใช้หลักชาตินิยมก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรืออเมริกันต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธก่อนการเลือกตั้ง ในขณะที่โฆษกทำเนียบขาวชี้เรื่องรัสเซียจ้างตาลิบันนะครับเด็ดหัวทหารสหรัฐอเมริกานั้นยังไม่ชัวร์นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าโฆษกทำเนียบขาว เปิดเผยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาไม่เคยได้รับรายงานเรื่องของรัสเซียจ้างกลุ่มติดอาวุธนะครับกลุ่มตาลิบันฆ่าทหารอเมริกันในอัฟกานิสถานนะครับเนื่องจากประชาชนประชาคมข่าวกรองสหรัฐเองก็ยัง ไม่ยืนยันความถูกต้องจากข้อมูลนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากโจไบเดนนะซึ่งเป็นคู่แข่งของทรัมป์จากพรรคเดโมแครตได้ปราศัยหาเสียงว่าทรัมป์ไม่ยอมทำอะไรปล่อยให้รัสเซียเนี่ย ตั้งค่าหัวโจมตีแล้วก็ทำร้าย นะครับทหารของสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้หลักการแบ่งแยกนะครับระหว่างทหารสหรัฐอเมริกากับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไปหาเสียงใน โรงเรียนนายร้อยนะครับเนื่องจากการส่งทหารเดินทางไปยังพื้นที่ในตะวันออกกลางเพื่อทำสงครามทรัมป์ไปเดินทางหาเสียง โจไบเดนก็เลยโจมตีทรัมป์เลยจำได้ไหมหุ้นส่วนผมเคยเรียนไว้อยู่เสมอว่ายิ่งใกล้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าสหรัฐอเมริกาจะแฉสหรัฐอเมริกาเองทุกอย่างก็เริ่มเปิดเผยมามากขึ้นมากขึ้นก่อนหน้านี้ อดีตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงนะครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาแฉทรัมป์ในเรื่องที่ทรัมป์นั้นไปขอความร่วมมือจากสีจิ้นผิงเพื่อสนับสนุนตนเองให้เป็นประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ก็เลยฉุนเปิดสงครามทางการค้าขึ้นมา ในขณะที่นักวิจัยจีนนะฮะพบไวรัสไข้หวัดหมูนะครับสายพันธุ์ใหม่ มีโอกาสแพร่สู่คนซ้ำรอยโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านักวิจัยค้นพบไวรัสโควิดนะครับไข้หวัดหมูนะครับสายพันธุ์ใหม่ซึ่งมี ศักยภาพในการปรับตัวเข้าสู่คนซึ่งจำเป็นจะต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้กลายเป็นโรคระบาดใหญ่ซ้ำรอยโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวารสารของสหรัฐอเมริกานะครับได้ตีพิมพ์ผลงานของนักวิจัยซึ่งทำการศึกษา เอช วัน เอ็น วัน ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบแปด และพบว่า สายพันธุ์ที่เรียกว่า จี โฟร์ อี เอ เอช วัน เอ็น วัน นะครับมีวิจัยต่างๆครบถ้วนนะครับก่อให้เกิดโรคระบาดใหญ่ ได้นะครับแม้จะไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามเฉพาะหน้าก็ตามก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ เกิดขึ้น สภาวะเศรษฐกิจนะครับสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันราคาทองคำขึ้นดาวโจนส์พุ่งอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบจุดโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด เริ่มเที่ยวบินทดสอบรองรับการคืนสู่ท้องฟ้า นะครับสำนักข่าว Market Watch กับสำนักข่าว Reuters นะครับรายงานว่าราคาน้ำมันปรับขึ้น จากสัญญาณอุปสงค์การฟื้นตัวในจีนส่วน Wall Street ปิดพุ่งแรงนะครับได้แรงหนุนจาก Boeing และความคาดหวังนะครับต่อมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจขณะที่ทองคำปิดบวกเล็กน้อยมีคนตั้งคำถามว่าทำไมสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ราคาน้ำมันถึงพุ่งสูงขึ้น ราคาน้ำมันของประเทศไทยนะครับเป็นการบริหารแบบการลอยตัวต่างจากยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ไม่ใช้การลอยตัวการลอยตัวก็คือยึดราคาของตลาดโลกราคาตลาดโลกต่ำราคาน้ำมันต่ำราคาตลาดโลกสูงราคาน้ำมันสูงนะครับในประเทศไทยสูงตามมา ที่ผ่านมาราคาน้ำมันในสหรัฐอเมริกาต่ำลงนะครับตะวันออกกลางต่ำลงในช่วงโควิด สิบเก้า เพราะมีผู้ใช้น้อย นะครับผู้ผลิตก็เพิ่มกำลังการผลิตทำให้ราคาน้ำมันต่ำลงแล้วก็ถูกอย่างที่แบบติดลบเลยเดียวเรือละเคว้งเลยไม่ไม่มีที่ไปไหนทำให้ราคาน้ำมันในประเทศไทยถูกลงอย่างต่อเนื่องและต่ำที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะครับพอข่าวนี้ทุกอย่างเริ่มเปิดทำการล็อกดาวน์นะครับธุรกิจเริ่มกลับมาแล้วก็ผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยนะครับเริ่มลดกำลังการผลิตทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นนะควรจะรู้นะฮะเวลาจะพูดอะไรเวลาจะโพสอะไรต้องรู้ให้จริง นะครับเพราะไปจำเข้ามาไปพูดเข้ามาโอ้ยราคาน้ำมันโควิดทำไมมันแพงขึ้นมันควรจะต่ำลงต่างประเทศก็ถูกทำไมแต่ประเทศไทยมันแพงอะไรมาเนี่ยต้องรู้ว่าตลาดโลกมันพุ่ง นะครับแล้วก็โอเปกผู้ค้าน้ำมันสูงสุดนะครับผู้เป็นประธานกลุ่มโอเปกได้แก่ซาอุดิอาระเบียเขาลดกำลังการผลิตนะทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นตามลำดับและกำลังเข้าสู่กลไกของโลกตามปกติ ในขณะที่อินเตอร์โพลก็เตรียมปฏิเสธคำร้องขออิหร่านเมินออกหมายจับทรัมป์นะครับสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์รายงานว่า กฎระเบียบของตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเองไม่อนุญาตให้พวกเขาทำตามคำร้องขอของอิหร่านที่ขอให้จับกุมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สหรัฐแห่งสหรัฐอเมริกา ที่ในคดีฆาตกรรมอดีตผู้บัญชาการทหารรบครุสนะครับของนายพลกาเซมสุไลมานีจากการเปิดเผยของหน่วยความมั่นคงฮะ ร่วมมือตำรวจระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เตหะรานได้มีการออกหมายจับนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นผู้ลอบสั่งลอบสังหาร นายนายพลนะผู้บัญชาการหน่วยรบครุสนะครับซึ่งเป็นนายพลกาเซมโซไลมานีนะครับคราวนี้พอออกหมายจับปุ๊บจะขอให้ตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลเนี่ยทำการจับกุมอินเตอร์โพลปฏิเสธเฉยเลยนะนี่ก็เป็นคำตอบนะว่า อินเตอร์โพลนั้นเกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องงั้นงี้ปฏิเสธไม่ยอมรับไม่ยอมจับกุมทรัมป์ขึ้นมาเฉยเลยแต่กลยุทธ์ในของอิหร่านเนี่ยรู้อยู่แล้ว นะครับว่าอินเตอร์โพลจะไม่จับรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นเจตนานะที่เป็นการต่อสู้กันระหว่างทรัมป์ กับ อิหร่าน ซึ่งเห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาใช้การแทรกแซงกิจการภายใน ใช้อาวุธลอบสังหารเฉยๆข้ามประเทศอย่างเงี้ยนะฮะในยามที่เกิดความขัดแย้งกันระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาสังเกตไหมฮะหลักนี้เรียกว่าเปิดสงครามอาวุธฆ่ากันเห็นเห็นจ่าๆแบบเนี้ย นะครับในขณะที่ยังวางใจไม่ได้ ยู เอ็น ต้องหวนล็อกดาวน์เมือง เลสเตอร์นะครับหลังโควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัฐบาลแห่งสหราชอาณาจักรต้องหวนกลับมาล็อกดาวน์เมือง เลสเตอร์อีกรอบหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงกว่าเมืองอื่นๆนะฮะในประเทศถือเป็นครั้งแรกที่สหราชอาณาจักรใช้มาตรการการระดับท้องถิ่นแทนมาตรการระดับชาติในความพยายามจำกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ซึ่งกำลังหนักขึ้นเป็นระลอกที่สอง นะครับแทบสุดฮะมีการเปิดราคาแรมเดซิเวียยาโควิดขวดละ หนึ่งจุดสอง หมื่นบาทตลอดการใช้เงินตลอดการใช้จะใช้เงินประมาณ เจ็ดหมื่น บาทในการรักษาประชาชน สำนักข่าวบูมเบิร์กนะครับรายงานว่า กรีเลียนะครับไซเอนเซลนะครับบริษัทชั้นนำของสหรัฐอเมริกาจะคิดเงินรัฐบาลอเมริกันและก็ประเทศพัฒนา อื่นๆฮะจำนวนสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์หรือราว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อขวดสำหรับแรมเดซิเวียนะครับรักษาโควิด สิบเก้า หรือราว สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทตลอดการรักษาที่ใช้เวลา ห้า วัน นะฮะผมเคยเรียนท่านผู้ชมมาเรียนหุ้นส่วนว่าสงครามไวรัสมีเป้าหมายสูงสุดคือการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็โจมตีประเทศมหาอำนาจด้วยกันเองนะครับเพื่อลด ความน่าเชื่อถือลงและประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าสงครามไวรัสมีเป้าหมายเพื่อที่จะขายยาเป็นสำคัญนี่คงเป็นข้อยืนยันนะว่าสุดท้ายก็ขายยาขายแพงด้วยไม่ใช่ขายทำธรรมดานะครับ ปรากฏว่าอีกความคืบหน้าอีกขั้นหนึ่งนะฮะวัคซีนไวรัสโควิดโคโรนาเนี่ยที่จีนพัฒนาได้รับการอนุญาตให้ใช้ในกองทัพนะครับอีกระลอกหนึ่งนะครับเป็น กองทัพปลดแอกแล้ว สำนักข่าว เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่า ฝ่ายทหารของจีนอนุมัติให้ใช้วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งพัฒนาขึ้นโดยหน่วยงานวิจัยของกองทัพนะครับเองร่วมกับบริษัทไซเบอร์ไฮเทคแห่งหนึ่งนะครับกับทหารในกองทัพปลดแอกประชาชนจีนนะครับ แคนซิโน ไบโอโลจิกนะครับซึ่งเป็นบริษัท ไบโอเทคแห่งนี้นะครับมีการระบุปัจจุบัน องค์การหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนมากทั่วโลกต่างแข่งขันกันเพื่อหาวิธีในการบำบัดรักษาและก็ใช้ ยาป้องกันโรคมรณะ นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวที่กำลังแข่งขันกันอยู่ขณะนี้ซึ่งอ้างอิงจากองค์การอนามัยโลกนะครับว่ากว่าจะถึง ความสำเร็จต้องใช้ประเมินผลทางคลินิกนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับบริษัทจีนและก็สถาบันของจีนซึ่งกำลังค้นคว้าทั้งจีนสหรัฐอเมริกาอังกฤษ แต่สหรัฐอเมริกาค้นพบก่อนนะอังกฤษตามมาแล้วก็ตามมาด้วยจีน ซึ่งอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายคือการทดลองในมนุษย์แต่สหรัฐอเมริกาทดลองในมนุษย์ไปเรียบร้อยแล้วในขณะที่ไทยก็ติดโผ สิบสี่ ชาติปลอดโควิดที่พลเมืองจะได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้า EU นะครับเป็นข่าวดีนะครับว่าสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่า สหภาพยุโรปหรือ EU ฮะประกาศรายชื่อ สิบสี่ ประเทศที่ปลอดจากโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งพลเมืองได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ายุโรปได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นรวมอยู่ด้วยนะครับนักการทูต EU ได้ลงมติเห็นชอบ สิบสี่ ประเทศนะครับที่ปลอดจากโควิด สิบเก้า ซึ่งรอการยืนยันจากรัฐบาลยุโรปนะครับอีกชั้นหนึ่งในขณะที่สหรัฐบราซิลและรัสเซียสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยังรุนแรงไม่ถูกรวมอยู่ในกลุ่มนี้นะครับประเทศที่อยู่ใน safe list นะครับของยุโรปได้แก่แอลจีเรียออสเตรเลียแคนาดาเวอร์ เวอร์เจียนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นมอนเตเนโกรนะครับโมร็อกโกนิวซีแลนด์ลวันดาเซอร์เบียนะครับเกาหลีใต้ไทย ตูนิเซียและก็อุรุกวัยนะครับแต่ต้องรอการอนุมัติการยืนยันจาก <coughs> รัฐบาลยุโรปแต่ละชาติที่กังวลว่าจะใช้ระบบการจัดการพรมแดนภายนอกที่เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันได้หรือไม่โครเอเชียซึ่ง ได้รับหน้าที่เป็นประธาน EU ตามวาระได้เสนอให้มีข้อมติจาก รัฐสมาชิกทั้ง ยี่สิบเจ็ด ประเทศซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในเที่ยงวันนะครับโดยจะต้องผ่านความเห็นชอบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของรัฐสมาชิกที่มีประชากรรวมกันไม่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ EU ทั้งนี้สหภาพยุโรปจะยอมเปิดพรมแดนต้อนรับ ผู้เดินทางจากจีนด้วยแต่มีเงื่อนไขว่าจีนจะต้องอนุญาตให้พลเมือง EU เข้าประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับ EU ห้าม ชาวต่างชาติที่ไม่มีธุรกิจจำเป็นเดินทางเข้ามายังกลุ่มประเทศนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมทว่าข้อจำกัดนี้ถูกทยอยคลายลงตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเนื่องจากอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใน ยุโรปชะลอตัวลงฮะซึ่งจริงๆแล้วก็หนักขึ้น ในขณะที่ตอนนี้ทะลุ สิบ ล้าน สิบจุดสาม ล้าน องค์การอนามัยโลกก็ชี้จุดเลวร้ายที่สุดของโควิด สิบเก้า ยังมาไม่ถึงทีมส่งทีมไปหาต้นตอกำเนิดของโควิด สิบเก้า สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่า หก เดือนตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ยังคงห่างไกลจากจุดจบและจุดเลวร้ายที่สุดยังมาไม่ถึงคำเตือนขององค์การอนามัยโลกนะครับมาพร้อมกับกำลังส่งคณะทำงานไปยังจีนเพื่อค้นหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ตามหลักชัยอันน่าเศร้าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ห้าแสน คนทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับและติดเชื้อเกินกว่า สิบจุดห้า ล้านคนองค์การอนามัยโลกระบุว่านี่คือช่วงเวลาที่เพิ่มความมุ่งมั่นในการต่อสู้แต่ก็ไม่ใช่เป็นจุดที่จุดสูงสุดที่เกิดขึ้น ภาพรวม ของโลกตอนนี้เป็นยังไงผมเรียนท่านผู้ชมก็เรียนหุ้นส่วนนะภาพรวมของโลกแล้วก็ภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้ยังคงไม่ดีขึ้นนะครับ ผมประเมินในเชิงสถิติวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้น เก้าถึงสิบ ล้านคนโดยประมาณในเชิงสถิติที่ผมประเมินขึ้นเองนะ ในขณะเดียวกันจะหนักขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนามิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตอนนี้ก็หนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งทะลุ สิบ ล้านเป็น สิบจุดห้า ล้านไปแล้ว นะครับตายก็เป็น ห้าแสน จุดต่ำสุดมาถึงจุดสูงสุดมาถึงหรือยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเชิงสถิติมันจะต่อสู้กันระหว่างมหาอำนาจเป็นเกมระหว่างมหาอำนาจซึ่งสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับใช้สงครามที่เรียกว่าสงครามไวรัสผมเคยประเมินในเชิงสถิติแล้วก็ในเชิงการสังเคราะห์ไว้ว่าเมื่อใกล้ถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาต้องตัดสินใจฮะว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเปิดสงครามไวรัสหรือว่าเปิดสงครามอาวุธนะครับซึ่งต่อมาก็พบว่าเปิดสงครามไวรัสนะครับสงครามอาวุธมีแต่ก็ไม่หนักเล่นสงครามไวรัสเป็นสำคัญเพื่อเป้าหมายในการขายยาและใช้ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็มีการแจกเงินจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อรายต่อคน นะครับแล้วก็มีการแจกเด็กบางบ้านก็ได้เป็นแสนบาทเลยทีเดียวนะครับ เก้าหมื่น กว่าบาทบางบางรายก็แสนกว่าบาท นะครับก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งทรัมป์เป็นคนลงนามเองนะครับการต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามข้างทรัมป์ก็คือเดโมแครตฝั่งคนผิวดำก็ปลุกกระแส ชาติพันธุ์นะเรื่องของสีผิวขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จนเป็นที่มาของการจลาจลนะครับการก่อความไม่สงบการต่อต้านการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะครับนั่นหมายความว่าการต่อสู้ระหว่างมหาอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนยังคงหนักกันต่อไปนะครับส่วนประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐอเมริกาจะต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้และเป็นข่าวดีนะครับว่าตอนนี้สหภาพยุโรปยกประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งและหนึ่งในสิบสี่ประเทศที่จะให้เดินทางไปยังสหภาพยุโรปได้นะฮะซึ่งล่าสุดมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ยกประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งที่แก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดหลังจากประเทศออสเตรเลียนะครับการ์ดตกต้องเตรียมประกาศล็อกดาวน์อีกรอบนะครับมีคนกลับมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง เจ็ดสิบห้า รายแล้วก็มีถึง สิบ จุดที่ติดโควิด สิบเก้า คนอยู่ในออสเตรเลียต้องระวังตัวให้ดีนะฮะโดยเฉพาะคุณแอมช่วงนี้ออสเตรเลียกลับมาระบาดในรอบที่สองจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดถึงหรือยังยังไม่ถึงมันไม่ถึงเนี่ยนี่นะฮะปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นแหละถึงจะเห็นจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของโควิด สิบเก้า นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่ก น เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วี หก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะและกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท วี หก News ครับ